สวัสดีครับวันนี้เราจะมานำเสนอ Final Exam ของวิชา Software Lab นะครับ ขั้นแรกจะเปิด pfSense ขึ้นมารัน pfSense หนึ่งนะครับ แล้วก็จะรัน pfSense สอง เราจะใช้ข้างแรกเราใช้ ไอ พี จุดหนึ่งสามจุดหนึ่งนะครับ เครื่องสองใช้ ไอ พี จุดหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วจะทำการ test อินเทอร์เน็ตว่าใช้ว่า loopback จะใช้อินเทอร์เน็ตได้หรือเปล่านะครับ จาก เครื่องโคมนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าได้นะครับ แล้วก็ ต่อไปเราจะเรียกใช้งานติดต่อ Database นี่เราจะเป็นของ Microsoft Server นะครับ นี้ อันต่อไป จะเรียกใช้ ยู อาร์ แอล ของ MySQL สุดท้ายจะเป็น Postgres นะครับ ต่อไปเราจะเรียกไฟล์เรียกเรียกไฟล์ พี เอช พี ขึ้นมา นี่คือไฟล์ พี เอช พี ที่ติดต่อกับ Microsoft Server MySQL แล้วก็ Postgres Postgres จะทำไม่ได้นะครับ ไม่รู้ปัญหาเป็นเพราะอะไรเหมือนกันครับ ต่อไปจะทดลองกับเครื่อง Client ซึ่งซึ่งเครื่อง Client จะใช้ ไอ พี จุดหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งนะครับ ไปดู นี่เครื่อง Client จะ ไม่สามารถสามารถใช้เน็ตได้ แต่ไม่สามารถเข้าเว็บได้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นหาเป็นเพราะอะไรนะครับ ขอจบการนำเสนอ Final Exam ของวิชา Software Lab เท่านี้ครับ